ครับผมก็ขอสวัสดีครับสำหรับ เอฟ ซี soonthornchai นะครับในคลิปนี้จะพามาชมไม้ ประดับสวยงามตระกูลยูโฟเบียที่มีชื่อว่า สลัดไดนะครับนี่ครับ ผิวของเขาเป็นสีเขียว เข้มผิวเรียบนะครับ รูปร่างของลำต้นเป็นสามเหลี่ยมนะครับผม แล้วก็จะมีหนาม อยู่ ตรงขอบของสามเหลี่ยมนะครับ ก็ถือว่าเป็นไม้ประดับมงคลแล้วก็เป็นพืชสมุนไพรด้วยนะครับในเรื่องของการนำไปรักษาหรือการนำเข้าสู่ร่างกายนี่ก็ต้อง ศึกษากันอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าค่อนข้างเป็นข้อมูลที่ละเอียดแล้วก็เชิงลึกนะครับผมก็ไม่ขอพูดถึงตรงนี้นะครับผม เรามาดูเรื่องของความสวยงามแล้วก็ลักษณะ ทางกายภาพดินที่เขาชื่นชอบก็เป็นดินร่วนหรือว่าดินร่วนปนทรายนะครับการรดน้ำไม่ต้องบ่อยครับ สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งครับผม ดินที่ใช้ปลูกก็ง่ายๆเลยครับดินทั่วๆไปนะฮะ เนี่ย การขยายพันธุ์นะครับก็ใช้วิธีการเพาะเมล็ดหรือการปักชำลำต้นนะครับผม ง่ายมากๆเลยนะฮะก็ถือว่าเป็นไม้กระแส ยอดนิยมในช่วงนี้นะครับเราก็ปลูกง่าย นะฮะ เนี่ย ตัด ลำต้นปักชำไว้นะครับ แล้วก็เป็นพืชที่ชอบแสงแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เรื่องความสูงของเขานะครับ อย่างน้อยคือสามเมตรนะครับความสูงนะครับถ้าได้ปลูกเลี้ยงลงดินหรือว่าใช้กระถางที่ใหญ่ เขาก็จะเติบโตได้มากนะครับ แต่ถ้าต้องการรักษาความสูงก็เน้น ให้อยู่ในกระถางเล็กๆนะครับนี่ก็สามารถ ตัดปักชำได้หลายต้นเลยนะครับเนี่ย ไซส์นี้ก็หนึ่งนะสอง สาม สี่ ห้าเนี่ย ขนาดที่เหมาะก็จะเป็นประมาณนี้ครับสีเขียวเข้มนิดนึง นะ โอกาสรอดก็จะสูงหน่อยเนี่ย เนี่ย ความสูงก็ อย่างที่บอกครับก็คือประมาณ สามถึงหก เมตรนะครับผมความสูงนะฮะ โตได้ขนาดนั้นเลยก็ น่าปลูกมากๆนะครับนี่ก็พามาชมนอกจากจะ เป็นไม้ที่ ปลูกเลี้ยงง่ายแล้วก็ยัง เป็นไม้ประดับมงคลนะครับด้าน เสริมโชคชะตาราศี ป้องกันสิ่งอัปมงคลนะฮะ เสริมสิริมงคลให้กับผู้ปลูกนะครับผม นี่ก็คือ อพามาชมศิลปะที่เกิดขึ้น จาก ธรรมชาติที่มีชื่อว่า สลัดไดนะครับเนี่ย เป็นศิลปะที่ เหนือการคาดหมายนะครับ ก็แล้วแต่จะ จินตนาการครับว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับผม เนี่ย ครับผม และที่โคนต้นตรงนี้ก็เป็น เบี้ยของไม้ประดับมงคล อีกชนิดหนึ่งครับที่มีชื่อว่า เศรษฐีก้านทองนะครับเนี่ย เป็นเมล็ดที่ร่วง แล้วก็ ดินปลูก ก็นำไปผสมเราก็ไม่สามารถแยกแยะได้เลยเขาก็เกิดขึ้นมาได้ง่ายๆครับเนี่ย นี่ก็เช่นกันครับ เศรษฐีก้านทองครับลักษณะ เบี้ยที่เขาเกิดขึ้น ก็ การปลูกเลี้ยงขยายพันธุ์นะครับเศรษฐีก้านทองก็ใช้การ เพาะเมล็ดแล้วก็ แยกกอนะครับผม อันนี้ฮะนี่คือ เกิดจากการเพาะเมล็ดครับผม เนี่ย สวยๆแบบนี้เลย นะ ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับแบ่งปันสำหรับผู้ที่ ชื่นชอบนะครับ ความสวยแบบธรรมชาติหรือชอบการปลูกเลี้ยงไม้ประดับต่างๆโดยเฉพาะไม้ประดับมงคลนะครับในคลิปนี้ก็คาดว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ สนใจปลูกเลี้ยงนะครับผมสำหรับ สลัดได หรือไม้ตระกูลยูโฟเบียครับต้องขอขอบคุณในทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมนะครับโชคดีมีชัยพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ